สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับเรื่องใหม่นะครับถัดจากเรื่องการผันวรรณยุกต์นะวันนี้โค้ชอาจจะมองมองกล้องน้อยนิดนึงเพราะว่า เรา วันนี้โค้ชลองทดลองเปลี่ยนเปลี่ยนการวิธีการอัดใหม่นะครับกับวิธีการทำคลิปใหม่ นะภาพอาจจะไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะ สำหรับคาบนี้นะครับเป็นเรื่องใหม่นะครับเรื่องใหม่แกะกล่องเลยนะครับ วันนี้ป สี่ ก็ยังคงแจกหนังสือให้ไม่ได้อยู่ดีนะ รออีกนิดนึงนะครับรออีกนิดนึงอ่ะ วันนี้นะครับ อย่างที่บอกเป็นเรื่องใหม่นะเอาขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่ที่ หน้าจอของเราว่าคำพ้องนะครับนะเรื่องคำพ้อง คำพ้องคืออะไรชื่อไม่คุ้นเลยหรือบางคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะก็ไม่รู้นะ เอาไปเริ่มต้นกันเลยนะครับคำพ้องป สี่ เป็นอย่างไร วันนี้มีโค้ดรูปแบบการ์ตูนด้วยนะ ปึ๊บ อ่ะไป นะครับคำพ้องเนี่ยถ้าแปลตามความหมายนะแปลตามความหมายไอ้คำว่าพ้องเนี่ยนะคำว่าพ้องในที่เนี้ย นะ ไอ้คำว่าพ้องในที่นั้นนะครับมันแปลว่าเหมือน พ้องเนี่ยแปลว่าเหมือนนะครับ เหมือนกันพ้องกันนะครับนะก็คือคล้ายกันเหมือนกันนะความหมายเดียวกันนะครับพ้องเนี่ยพ้องเนี่ยแปลแปลง่ายๆก็คือแปลว่าเหมือน เพราะนั้นฉะนั้นคำคำคำที่เราจะเรียนวันนี้เขาเรียกว่าคำพ้องแต่เป็นพ้องรูปนะครับนะเป็นคำพ้องรูป โดยคำพ้องรูปในที่นี้ ก็อ่ามันมีพ้องมันมีหลายแบบ อ่าเพราะคำพ้องคืออ่ามาดูก่อนคำพ้องคือ ไฮไลท์ หยิบไฮไลท์ คือคำที่เขียนหรืออ่านออกเสียงเหมือนกันนะครับนะเมื่อกี้ครูโอ๊ตบอกว่าพ้องแปลว่าเหมือนนะครับแต่เหมือนในที่มันมีเหมือนหลายรูปแบบนะครับแบ่งเป็นสามชนิดคือพ้องรูป พ้องรูปก็คือรูปลักษณ์เนี่ยนะรูปที่มันแสดงออกมาเหมือนกัน นะกับพ้องเสียงคืออ่านเหมือนกันเสียงเหมือนกันกับพ้องความหมายก็คือความหมายเหมือนกัน นะครับพ้องรูปคือรูปเหมือนกันพ้องเสียงคือเสียงเหมือนกันพ้องความหมายคือความหมายเหมือนกันนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ วันนี้เราจะเจาะที่ตัวนี้นะครับพ้องรูปเนี่ยนะวันนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ คาบต่อไปจะเป็นพ้องเสียงนะเอาบอกไว้ก่อนเลยนะ อ้าวพ้องรูปนะครับคือคำที่เขียนเหมือนกัน นะเขียนเหมือนกันที่บอกว่าพ้องรูปคือรูปเหมือนกันถูกไหมคือการแสดงออกมาออกมาเรามองเนี่ย สองคำนี้มันมีลักษณะมันมันหน้าตาเหมือนกันเลยมันหน้าตาเหมือนกันเลยออกแต่ออกเสียงต่างกันนะลักษณะแรกคือออกเสียงต่างกัน มีความหมายต่างกันนะ สิ่งที่เหมือนคือ เขียนเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างคือออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการอ่านเนี่ยจึงต้องระวังนะครับ การอ่านคำพ้องรูปให้ถูกต้องเนี่ยหรือสื่อความหมายได้ตรงเนี่ย ต้องอาศัยบริบทนะครับ บริบทก็คือมันแปลง่ายๆก็คือ โดยรอบอะนะ โดยรอบ เช่นเราจะดูจากคำคำนี้ เราจะดูจากคำคำนี้ ต้องดูจากบริบทบริบทรอบๆมันนะครับ นะบริบทโดยรอบมันเนี่ย โดยรอบมันว่าว่ามันรอบๆมันทำให้เจ้าตัวมันเองเนี่ยนะสื่อถึงอะไรนะครับ ต้องเดี๋ยวไปดูในตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นนะ อ่าลักษณะสาม สรุปมาให้จากเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเขียนเหมือนกันออกเสียงต่างกันความหมายต่างกัน นะครับ เป็นอย่างไรไปดูนะ เช่น คำนี้เนี่ยดูเนี่ยดูดูเผินๆเนี่ยเขียนเหมือนกันหมดเลยนะครับนะนี่คือลักษณะของคำพ้องคือ มันจะเหมือนกันเขียนเหมือนกันเนี่ย นะแต่คำอ่านนะครับคำอ่านที่ให้มาดูนะ หอนอแอ อ่านว่าแหน นี่คือวิธีการสะกดนะนี่เขาให้การสะกดมาด้วยหอนอแอหอนอแอแหน แหนนะที่นี้ก็คือพืชที่มันอ่าที่มันเคยเห็นมาที่อยู่ตามน้ำคลองที่มันจะเขียวๆลอยอยู่นี่คือแหนถูกไหม นะ หรือ หอแอนอแหน นะครับหอแอนอแหนก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับหรือ หรืออาจจะได้ยินเคยได้ยินคำนี้ห่วงแหนห่วงแหนนะครับนะ ก็ ก็เหมือนกันนะคะคือเขียนเหมือนกันนะเขียนเหมือนกันแต่ความหมายเหมือนกันไหม อันนี้อ่านว่าแหนอันนี้อ่านว่าแหน นะครับเหมือนกันคือเขียนเหมือนกันเท่านั้นนะ นะพ้องรูปเนี่ยนะก็คือรูปเหมือนกันเขียนเหมือนกันเท่านั้นแต่อะไรต่างกันสิ่งที่ต่างกันคือ อ่านต่างกันนะครับและความหมาย ก็ต่างกัน นะครับนะ ความหมายก็ต่างกัน อันนี้เป็นพืชไม้ล้มลุกถูกไหมแต่อันนี้หมายถึงห่วงแหนนะครับคือห่วงห่วงแหนน่ะคือความห่วงนะครับ นะ แสดงว่าอันนี้ครูเขียนผิด อ่าอันนี้เขียนผิดนะ อันนี้เขียนผิดอ่า ใช้ปากกาเหลือง อันนี้เขียนผิดนะ แหนในที่นี้คือ อ่ะ ห่วงแหนนะครับ หวงแหนความหมายไม่เหมือนกันนะครับต่อไปคำนี้อาจจะเห็นเคยเห็นเห็นอยู่ตลอด เนี่ย สะ เห็นอยู่ว่าอ่านว่าสะ นะครับ เนี่ยอ่านเหมือนเขียนเหมือนกันเลยสะสะสะ สะสะแรกหมายถึงแอ่งน้ำก็คือที่เราว่ายน้ำก็คือสระว่ายน้ำ แต่อีกตัวหนึ่งอ่านว่าสระ แต่เขียนเหมือนกันเลยเขียนเหมือนเขียนแบบนี้เหมือนกันเลยตัวนึงอ่านว่าสะตัวนึงอ่านว่าสระตัวนี้ไม่อ่านว่าสระนะครับเราไม่ไปสระว่ายน้ำนะก็ออกเสียงไปเลยว่าสระเฉยๆนะครับแต่อันนี้จะออกเสียงว่าสระ นะสระก็สระอาเนี่ยอะไรเนี่ยอะ อา อี อี เนี่ยนะครับนะเขียนเหมือนกัน นี่คือคำพ้องรูปนะ เห็นไหมสระเหมือนกันเลย สระเหมือนกัน นะ แต่อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นสระนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น เป็นอ่า สระว่ายน้ำนะครับนะสระกับสระเห็นไหมอันนี้อ่านว่าเพลา นะครับอันนี้อ่านว่าเพลาคือแกนสอดดุมดุมล้อดุมดุมล้อรถน่ะคือล้อรถสมมติล้อล้อหลังรถใช่ไหมมันจะต้องมีแกนตรงแกนตรงกลางเพื่อให้มันให้รถให้ล้อสองข้างเนี่ยไปด้วยกันเขาเรียกว่าเพลานะเป็นกลไกอยู่ในล้อรถนะ แต่อีกคำหนึ่งเขียนเหมือนกันเลยแต่อ่านว่าเพลา นะครับนะเขียนเหมือนกันเลยเขียนแบบนี้เหมือนกันเลย แต่อ่านว่าเพลานะครับเป็นภาษาโบราณแปลว่าเวลา นะเพลาเช้าเพลาเย็นอะไรก็ว่าไปนะครับ แขมนะแขมตัวนี้คือแขมเป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง กับอีกคำหนึ่งอ่านว่าคแมนะครับเขียนเหมือนกันเลยเขียนเหมือนกันเพราะเป็นคำพ้องรูปไงเลยรูปเหมือนกันเห็นไหม เขียนเหมือนกันหมดเลยแต่ความหมายเหมือนไม่เหมือน อ่านก็ไม่เหมือนความหมายก็ไม่เหมือนนะครับย้อนกลับมาที่หน้านี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนคือ อ่าเอาเป็นอาสะแล้วกัน เขียนเหมือนกันเลย ออกเสียงต่างกันคือสะกับสระความหมายต่างกันคือสระว่ายน้ำกับสระอะสระอาเห็นไหมนะครับนี่คือคำพ้องอะไรพ้องรูปนะครับคำพ้องรูป อ้าวมาดูโจทย์ของเราวันนี้โค้ชให้มาหกข้อ แต่โค้ชจะเฉลยหนึ่งข้อเพื่อที่จะได้ทำง่ายขึ้นนะ อ่า มี มีเพอ่าเพลาเนี่ยเสมา อาจจะเป็นเสมาหรือสเมาก็แล้วแต่นะสะสง อ่า อาจจะเป็นแหนหรือแหงหรืออะไรก็แล้วแต่แหนแหน สมาธินะครับอ่าดูเลือกมาใส่เอานะครับนะ จังหวัดอ่า จังหวัดอ่าที่จังหวัดจุดจุดบุรีเกิดภาวะแห้งแล้ง แม้แต่ในน้ำจุดจุดบัวอ่ะ นี่แน่นอนสระบุรีกับ ก็เลือกมาเติมนะครับนะใส่ซ้ำได้นะครับใส่ซ้ำได้แต่ในข้อเดียวกันต้องเป็นคำเดียวกันนะต้องเป็นข้อต้องเป็นคำเดียวกัน สามารถ search อินเทอร์เน็ตได้โค้ชไม่ว่าเลยแต่ เราต้องจำให้ได้ว่าคำคำนั้นหมายความว่าอะไรเพิ่มเพิ่มเอาองค์ความรู้นั้นใส่ไว้ในหัวเราใส่ไว้ใน ใส่ไว้ในโสตประสาทการจดจำของเรานะครับนะ อย่างอย่างสมเหมา เพลาเพลาอะไรพวกนี้พวกพวกเราอาจจะไม่รู้จักยังยังอาจจะไม่เคยเห็นนะครับนะเพราะนั้นลองไปหาข้อมูลดูแล้วเอามาตอบคำถามนะวันนี้มีโจทย์แค่หกข้อนะครับนะก็ ถ้าไปเราไปทำการบ้านจริงก็ตรงไหนเป็นคำตอบขีดขีดปากกาแดงให้นิดนึงและเขียนชื่อมาใต้งานด้วยนะครับนะอย่าลืมนะ เขียนชื่อ ใต้งาน แล้วถ่ายให้ติดชื่อด้วยนะลูกเวลาโค้ชแยกงานจะได้แยกออกว่าเออคนนี้ลงคะแนนของคนนี้ได้นะครับนะงานหกข้อเฉลยไปแล้วหนึ่งข้ออ่ะใครไม่เข้าใจคำพ้องตรงจุดไหนนะครับสามารถสอบถามได้ในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคาบถัดไปของป .สี่ นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ